5 ทุ่มกว่าๆท่ามกลางความเงียบในคืนพระจันทร์เสี้ยวส่องแสงพอให้เห็นอะไรอะไรได้บ้างในความมืดเสียงฝีเท้าย่ำสวบสวบใกล้เข้ามาที่ใต้นั่งห้างของทิดผันตามมาด้วยเสียงร้องโวกเวกดังขึ้นเป็นเสียงของทิดมาศไอ้ผันไอ้ผันเว้ย ไปไปกันเถอะวันนี้ข้าจะได้ลูกชายสมใจแล้ว ทิดผันซึ่งกำลังงัวเงียหลังจากที่นั่งรอทิดมาศอยู่นานบนนั่งห้างจนเผลอหลับไป หลังจากที่ทิดมาศได้ปีนลงจากนั่งห้างวิ่งตามหมูป่าที่ถูกกระสุนปืนเข้าไปแต่มันดันไม่ตายแล้ววิ่งหนีไปได้หากไม่ตามไปก็คงจะไม่ได้สัตว์ป่าติดไม้ติดมือกลับบ้านเป็นแน่เพราะเสียงปืนที่ดังสนั่นจะทำให้สัตว์ป่าหนีหายไปจนหมดเสียงเรียกของทิดมาศกระตุ้นให้ทิดผันสลึมสลือคว้าเอาย่ามและปืนรีบปีนลงจากนั่งห้างทันทีพอลงมาถึงพื้นเท่านั้นแหละ ทิดผันก็ต้องตกใจสุดขีดสติสัมปชัญญะเริ่มตื่นตัวแต่มันก็ช้ากว่าร่างของทิดมาศที่บัดนี้ได้กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วมันพุ่งกระโจนเข้าขย่ำที่ลำคอของทิดผันทันที มีเสียงร้องลั่นออกมาจากปากของทิดผันเพียงแค่ช่วงสั้นๆแล้วก็เงียบหายไปช่วงสายแก่ๆชาวบ้านก็เห็นทิดมาศวิ่งกระเซาะกระเซิงกลับออกมาจากป่าตามร่างกายเสื้อผ้ามีเลือดแดงฉานเต็มไปหมดชาวบ้านฟังเรื่องราวจากปากของทิดมาศถึงได้รู้ว่าทิดผันได้ถูกเสือฆ่าตายอยู่ในป่าตั้งแต่เมื่อคืนหลังจากที่ปีนลงจากนั่งห้างโดยไม่ฟังเสียงห้ามของตนรุ่งเช้าตนจึงได้ออกตามหาถึงได้เจอว่าถูกเสือฆ่าตายไปแล้วหลังจากที่ปล่อยให้ทิดมาศกลับไปพักผ่อนชาวบ้านและพรานบางส่วนจึงได้พากันเข้าไปเอาร่างของทิดผันออกมาตามที่ทิดมาศบอกพรานที่พากันเข้าป่ามักจะถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะกับพรานที่มีประสบการณ์น้อยหรือว่าพรานหนุ่มๆที่ไม่ค่อยจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของพรานรุ่นใหญ่ๆหลังการตายของทิดผันผ่านไป3 วันทิดมาศก็สะพายย่ามแบกปืนเข้าป่าไปอีกทั้งที่ทุกครั้งที่เข้าป่าไปล่าสัตว์ทิดมาศจะไม่กล้าเข้าป่าไปเพียงคนเดียวจะต้องมีทิดผันเพื่อนคู่หูติดสอยห้อยตามกันไปด้วยแต่ครั้งนี้เป็นที่แปลกตาแปลกใจของชาวบ้านเป็นอย่างมากแต่กระนั้นก็ไม่มีใครสนใจอะไรมากนักมีเพียงแค่พรานสุขพ่อของทิดผันเท่านั้นที่ยังแคลงใจที่ลูกชายถูกเสือฆ่าตายแม้ว่าพรานสุขกับพ่อของทิดมาศจะไม่ค่อยลงรอยกันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆตัวของพรานสุขนั้นแกจะชอบไว้หนวดเขี้ยวมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาจนถึงแก่ชาวบ้านมักจะเรียกกันติดปากว่าพรานหนวดเขี้ยวแม้พ่อจะไม่กินเส้นกันแต่ลูกทั้งสองกลับกลายเป็นเพื่อนรักกันไปไหนมาไหนด้วยกันตั้งแต่เด็ก นั่นมันเป็นเรื่องของเด็กรุ่นหลังที่แม้ว่ารุ่นพ่อจะไม่ค่อยถูกคอกันก็ตามแต่หลังจากที่พ่อของทิดมาศได้ตายไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของทิดมาศเองก็แปลกไปจากเดิมอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไรมากนักกับคนรอบข้างจนเมื่อทิดผันถูกเสือฆ่าตายก็เลยทำให้พลานสุขเริ่มสงสัยอะไรมากขึ้นสมัยรุ่นปู่ของทิดมาศนั้นเป็นคนที่ชอบศึกษาทดลองเรื่องวิชาอาคมแปลกๆแม้แต่เดิมพลานทุกคนก็สืบทอดวิชาอาคมมาจากรุ่นสู่รุ่นในครอบครัวของตนเองกันอยู่แล้วแต่ปู่ของทิดมาศกลับมีวิชาอาคมที่แตกต่างไปจากพลานคนอื่นๆอยู่มากก็เลยเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นในหมู่บ้านสมัยนั้นอยู่บ่อยๆแต่ไม่นานปู่ของทิดมาศก็ถูกฆ่าตายอยู่ในป่าโดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุมีเพียงแค่เศษเนื้อหนังของสัตว์ป่าที่ติดคาปากอยู่จนเป็นที่แปลกใจให้กับผู้พบเห็นเท่านั้นสาเหตุของการตายก็คือถูกยิงเข้าที่หัวทะลุท้ายทอยคาดว่าผู้ที่สามารถฆ่าปู่ของทิดมาศได้ก็คงจะมีวิชาอาคมที่เหนือกว่าแต่กระนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของใครส่วนวิชาอาคมของพ่อทิดมาศก็น่าจะได้สืบทอดต่อๆกันมาบ้างหลังจากที่ทิดผันกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือรายแรกมันก็มีรายต่อๆไปตามมาอีก2 รายซึ่งก็เป็นพลานหนุ่มด้วยกันชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวกันมากขึ้นไม่เว้นแม้กระทั่งพรานเพราะหลังจากที่เสือฆ่าคนตายกลับไม่มีใครพบร่องรอยของมันเลยไม่รู้ว่ามันมายังไงไปยังไงพลานสุขหลังจากที่ลูกชายตายแกก็ต้องเข้าป่าล่าสัตว์อีกครั้งเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวที่ต้องฝากชีวิตไว้กับผืนป่ามาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษทุกครั้งที่อยู่บนนั่งห้างก็จะคอยจับจ้องมองหาแต่เสือมากกว่าจะจ้องแต่สัตว์ป่าที่จะล่าแต่ก็ไม่เคยเจอตัวมันแม้แต่ครั้งเดียวแล้วเหยื่อรายที่สี่ก็เกิดขึ้นมาอีกจนได้เป็นช่วงเดียวกันกับที่พลานสุขแกเข้าไปนั่งห้างอยู่แถวๆที่ลูกชายถูกเสือฆ่าตายตามที่ทิดมาศเคยบอกไว้ส่วนทิดมาศนั้นไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าค่าตามาหลายวันในช่วงหลังๆช่วงกลางดึกที่พรานสุขแกนั่งรอสัตว์ป่าให้ผ่านเข้ามาให้ยิงก็ได้ยินเสียงดังสนั่นขึ้นอีกฝากฝั่งของป่าแกยกปืนจ้องรอสัตว์ป่าที่ตื่นตกใจเสียงปืนวิ่งผ่านเข้ามาให้ยิงนั่งห้างในป่าถ้าเราไม่ยิงก่อนคนอื่นก็ยิงก่อนหากมีพรานเข้าไปอยู่ในป่าแถบเดียวกันมันเป็นเรื่องปกติมีเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าวิ่งมาแต่ไกลพอใกล้เข้ามาพลานสุกกระสับไกลโป้งกระสุนพุ่งเข้าไปที่ลำตัวของมันไม่รู้ว่าจุดไหนแต่ก็ทำให้มันหัวทิ่มล้มกลิ้งลงไปกับพื้นท่ามกลางความมืดยังคงมองไม่ชัดด้วยซ้ำว่ามันตัวอะไรกันแน่มันก็หายตัวไปซะก่อนพลานสุขพยายามเพ่งมองไปจนทั่วแต่ก็หาตัวมันไม่เจอ กะจะยิงซ้ำให้ตายเพราะรู้สึกเสียหน้าสำหรับพรานรุ่นใหญ่อย่างแก รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นว่ายิงปืนนัดเดียวเหยื่อไม่ตายเสียชื่อพรานหนวดเขี้ยวหมดระหว่างที่ส่ายปลายกระบอกปืนมองหาเหยื่อไปทั่วก็มีเสียงร้องตะโกนดังลั่นขึ้นมา ลุงสุกลุงสุกนี่ฉันเอง ฉันไอ้มาดเองลุงอย่ายิงนะ พลานสุกได้ยินก็ขยี้ตามองหาที่มาของเสียง ถึงได้เห็นว่าทิดมาดยืนโบกมืออยู่ห่างจากจุดที่แกยิงเมื่อครู่ไปไม่กี่วาเท่านั้นมันไม่ใช่สัตว์ป่าแต่กลับเป็นทิดมาดแต่เสียงฝีเท้าที่แกยิงแม้หลับตาก็ฟังออกด้วยประสบการณ์ของการเป็นพรานมานานนั่นมันเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าชัดๆจะเป็นไอ้มาดไปได้ยังไงพลานสุขแกได้แต่คิดอยู่ในใจจนทิดมาดเดินเข้ามาใกล้นั่งห้างก็เลยถามว่าเองมายังไงเดี๋ยวก็ถูกยิงตายกันพอดีทิดมาดกลับบอกว่าฉันไล่ยิงหมูป่าวิ่งผ่านมาทางนี้พลานสุขก็เลยคิดว่าที่ยิงมาคู่ก็น่าจะเป็นหมูป่าตามที่ทิดมาดบอกสินะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องตามมันไปแล้วป่านนี้มันก็หนีไปไกลแล้วล่ะถ้ามันไปตายกลางทางพรุ่งนี้ค่อยตามหากันแล้วก็บอกให้ทิดมาดรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างซะก่อนเดี๋ยวเสือได้กินข้าวเลือดมันจะตามมาลากเองไปกินซะทิดมาดก็รีบปีนป่ายขึ้นไปบนนั่งห้างของพลานสุขเมื่อขึ้นไปถึงทั้งคู่ก็พูดคุยกันนิดหน่อยพอเป็นพิธี เพราะในใจของทั้งคู่นั้นต่างก็มีอะไรอะไรแอบแฝงอยู่ต่างก็นั่งนิ่งเงียบหันหน้าเข้าหากันท่ามกลางความมืดผ่านไปคู่ใหญ่ๆที่ต่างคนต่างก็มั่นใจแล้วว่าจะทำอะไรต่อไปใบหน้าของทิดมาดบัดนี้ก็ค่อยๆแสยะยิ้มจนมีเขี้ยวขาวยาวงงออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างฝ่ามือของทิดมาดยื่นควับไปตะปบเข้าที่หัวไหล่ของพลานสุขหมายจะกระชากเอาร่างของพรานสุขลงไปด้านล่างเพราะบนนั่งห้างนั้นมันเล็กเกินไปพลานสุขเองก็ยื่นมือไปที่ร่างของทิดมาดเช่นกันแต่ในมือของพลานสุขนั้นมีมีดอาคมที่แกถือเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วท่ามกลางความมืดและแรงกระชากของทิดมาดเองทำให้มีดอาคมของพลานสุขปักเข้าไปที่กลางหน้าอกของตัวเองจนมิดทิดมาดแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดร่างของทั้งคู่พากันหล่นตบลงมาที่พื้นพลานสุขรู้สึกจุกเสียดไปชั่วขณะแต่มีดอาคมก็ยังถืออยู่ในมือร่างของทิดมาดบัดนี้มันได้กลายเป็นไอ้ลายเสือสมิงไปแล้วตามที่พลานสุขแกได้คิดเอาไว้เพราะแม้จะอยู่ในความมืดแต่แกก็สังเกตเห็นรอยกระสุนปืนเป็นจ้ำๆที่กลางหน้าอกและหน้าผากของมันแม้ว่ากระสุนปืนจะไม่เข้าแต่มันก็ทำให้เลือดซิบๆออกมาถึงได้แน่ใจว่าไอ้มาดนี่แหละที่กูยิงเมื่อครู่ไม่ใช่หมูป่าอะไรที่ไหนทั้งนั้นและคงจะมีใครรู้ตัวเข้าถึงได้ถูกยิงและหนีตายมาทางนี้ ร่างเสือสมิงไอ้มาดร้องคำควรโหยหวนด้วยความโมโหและเจ็บปวดมันพุ่งกระโจนเข้าหมายจะขย่ำพลานสุขให้จมเขี้ยวแต่พลานสุขแกได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่อยู่บนนั่งห้างแล้วตอนที่พากันนั่งนิ่งเงียบอยู่แกก็ได้นั่งบริกรรมคาถาอาคมขลังที่พ่อแกได้ถ่ายทอดเอาไว้ให้และใช้ทุกครั้งตั้งแต่เป็นพลานตั้งแต่หนุ่มยันแก่รวมทั้งปลุกเครื่องรางของขลังเตรียมไว้รับมืออยู่แล้วคมเขี้ยวของมันจึงไม่สามารถระคายผิวของแกได้แม้ว่ามันจะใช้พละกำลังกัดฉีกกระชากมากเพียงใดก็ตามกลับกันมีดอาคมในมือของพลานสุขก็กระสวกแทงเข้าไปที่ร่างของมันอย่างไม่ยั้งมือไอ้ลายเสือสมิงถึงกับต้องละออกจากร่างของพลานสุขออกไปนอนดิ้นพล่านแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดสุดชีวิตบาดแผลที่เกิดจากมีดอาคมยิ่งสร้างความเจ็บปวดให้เป็นทวีคูณร่างเสือสมิงค่อยๆคืนร่างกลับมาเป็นร่างของทิดมาศอีกครั้งมันคลานกระเสือกกระสนหนีคมมีดของพลานสุขด้วยอาการหวาดกลัวปากก็ร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดจากพิษของบาดแผลพลานสุขแกยันเอาร่างที่เจ็บระบมของตัวเองลุกขึ้นค่อยๆเดินดิ่งเข้าไปหาทิดมาศที่กำลังคลานหนีจากความตายที่อยู่เบื้องหน้า มาไอ้มาด วันนี้กูจะส่งมึงไปอยู่เป็นเพื่อนกับลูกของกูในปรโลกพูดจบแกก็ขึ้นไปเหยียบนั่งยองๆอยู่บนหลังของมันเอามือกระชากผมของมันให้เงยคอขึ้นก่อนที่จะปักปลายมีดอาคมลงที่ลำคอของมันทิดมาศก็แหกปากร้องขอชีวิตดังลั่นแต่ทว่ามีดอาคมได้ปักเข้าไปที่ลำคอของมันจนมิดด้ามจนไอ้มาดตาเหลือกถลนเลือดสดๆทะลักออกจากปากและบาดแผลคู่เดียวก็ขาดใจตายสนิทพลานสุขแกชักมีดอาคมออกมาก่อนจะเก็บเข้าฝักที่เหน็บเอาไว้ที่เอวทิดมาศน่าจะสืบทอดอวิชชาเสือสมิงมาจากตั้งแต่รุ่นปู่ของมันแต่มันไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ถึงได้กลายเป็นเสือสมิงรุ่นปู่ของมันแม้จะควบคุมตัวเองได้ถึงไม่กินคนแต่ก็ยังกินสัตว์ป่าแต่ไม่ช้าก็อาจจะต้องมากินคนในที่สุดเมื่อเคยได้กินเลือดเนื้อสดๆเข้าไปแล้วพ่อของพลานสุขถึงได้จัดการฆ่าทิ้งไปซะก่อนที่จะมีชาวบ้านมาเดือดร้อนในภายหลังแม้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของพ่อแกแต่ทางพ่อของทิดมาศก็สงสัยเรื่อยมาจนสองครอบครัวนี้ไม่ค่อยจะลงรอยกันเรื่อยมาไม่นึกว่าทุกอย่างจะมาจบกันในรุ่นของลูกๆของพวกตนแบบนี้ถือซะว่าเป็นการชดใช้กรรมที่ทำร่วมกันมาร่างของทิดมาศยังอยู่ในสภาพครึ่งคนครึ่งเสือสมิงทำให้พลานสุขที่สามารถฆ่ามันให้ตายได้ถูกชาวบ้านให้ฉายาว่าเป็นพลานหนวดเขี้ยวปราบเสือสมิงเรื่อยมา